ใครเคยเป็นไหมครับกำลังจะเข้าบ้าน แต่กุญแจหายลืมไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ อยากรู้ตามมาฮะ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง กุญแจสแกนลายนิ้วมือ HIDO เป็นกุญแจอัจฉริยะ ที่จะทำให้เราปลดล็อกได้แค่ใช้ลายนิ้วมือ ใช้งานสะดวกมากๆ ไม่ต้องโหลดแอปอะไรทั้งนั้น วัสดุตัวล็อกเป็นโลหะที่ค่อนข้างแข็งแรงครับ ส่วนที่คานล็อกทำจากสแตนเลสมีน้ำหนักรวมกันประมาณ 126 กรัม เห็นหน้าตาดูเรียบๆแบบนี้ แต่สามารถบันทึกลายนิ้วมือได้ถึง 40 คนเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะป๊าม้าอากงอาม่าอาซิมอาซอก็สามารถใช้งานได้ทั้งหมดครับ เรียกได้ว่ายกกันมาทั้งครอบครัวเลยทีเดียว และระบบปลดล็อกของเขาไวมากๆ เร็วกว่า 0.5 วินาที ตัวเครื่องมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่สามารถ standby ได้นานถึง 6 เดือน ย้ำว่า 6 เดือนเลยนะครับ และสามารถปลดล็อกได้ถึง 2,500 ครั้ง โอ้โห ปลดเข้าปลดออกกันเมื่อยมือเลยทีเดียว แต่ไม่ต้องห่วงว่าแบตจะหมดแล้วเราไม่รู้นะครับ เพราะเขาจะมีเสียงสัญญาณเตือนดัง และไฟสีแดงตอนที่แบตเตอรี่ต่ำ วิธีการชาร์จก็เสียบได้ที่ด้านล่างของกุญแจ ใช้เวลาในการชาร์จประมาณแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นครับ ตัวเครื่องจะมีสัญญาณไฟสีแดงหากปลดล็อกไม่ได้ และจะขึ้นไฟสีเขียวเมื่อเราปลดล็อกเรียบร้อยครับ สรุปความดีงามของกุญแจสแกนลายนิ้วมือ HIDO Shopee ว่าดีครับ สะดวกสบายมากๆ ไม่ต้องพกกุญแจ สแกนนิ้วมือได้รวดเร็ว วัสดุแข็งแรง ส่วนข้อสังเกตก็คือ ระวังเรื่องแบตเตอรี่หมด หากใช้ไปนานๆเกิน 6 เดือนครับ เป็นไงกันบ้างฮะ ของดีๆ แบบนี้ ถ้าอยากได้เราแนบลิงก์สินค้า พร้อมโค้ดส่วนลด 50% ลดสูงสุด 180 บาท ไว้ที่ใต้คลิปให้แล้วนะครับ บอกเลยว่าโค้ดมีจำนวนจำกัดมากๆ ช้าหมดอดใช้นะฮะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel Shopee Thailand ของเราด้วยนะ ไว้พบกันใหม่ EP หน้าครับ